กฎแห่งกรรมธรรมปฏิบัติ โดยพระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม พระวรธรรมคติ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก กาลเวลาได้พิสูจน์หลวงพ่อจรัญของพวกท่านแล้ว จงภูมิใจในความมีบุญของพวกท่าน ทั้งที่ได้มาพบพระพุทธศาสนา และได้มาพบครูอาจารย์ที่มีปัญญา จึงเห็นค่าสูงสุดของพระพุทธศาสนา อัญเชิญมาสอนสั่งท่านทั้งหลาย ให้ได้รับความปกปักพิทักษ์รักษาไม่ให้ไปนรก ทั้งเมื่อละโลกนี้ไปแล้ว และจักไม่พบนรกในโลกนี้ด้วย นรกเป็นที่ของอสัตตบุรุษ คือคนไม่ดี ที่ของสัตตบุรุษ คือคนดี คือสวรรค์ นรกเป็นที่ให้ความทุกข์ทรมาน ส่วนสวรรค์เป็นที่ให้ความรื่นเริงบันเทิงใจ น่าเสียดายที่ไม่ค่อยจะเชื่อกันเช่นนี้ ถ้าเชื่อเสียบ้างจะไม่มีผู้ทำบาป ทำความชั่วอย่างเช่นทุกวันนี้ ตอนนี้ที่น่ากลัวมาก กลัวว่าสวรรค์จะว่าง นรกจะแน่น ความชั่วจะเผาผลาญ เมื่อถึงเวลานั้น ใครก็ช่วยไม่ได้ ผลของกรรมยิ่งใหญ่เหนืออำนาจทั้งปวง เมื่อกรรมส่งผลแล้ว ไม่มีอำนาจใดจะทัดทานได้ จงกลัวกรรมเถิด อย่ากลัวที่จะยากจนเลย ความกลัวจะทำให้โลภ และความโลภจะทำให้ฆ่าได้ ฆ่าได้ทั้งตัวเองและผู้อื่น มีพระพุทธภาษิตบทหนึ่ง ซึ่งขอฝากเอาไว้คือ ผู้มีปัญญาทราม ย่อมฆ่าตนเองเหมือนฆ่าผู้อื่น เพราะอยากได้โภคทรัพย์ ข้อสำคัญ ชีวิตนี้น้อยนัก และเมื่อชีวิตนี้สิ้นไปแล้ว ละโลกนี้ไปแล้ว ทรัพย์สักนิดก็ติดตัวไปไม่ได้ บาปและบุญเท่านั้นจะตามไปให้เกิดชั่วหรือเกิดดี ให้ลงนรกหรือขึ้นสวรรค์ อัญเชิญพระธรรมคำทรงสอนของสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามากล่าวไว้ในวันนี้ เพื่อสนองน้ำใจศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อจรัญท่าน ขอจงรับไว้ด้วยดี เพื่อให้ชีวิตสวัสดีตลอดไป ไม่เสียชื่อที่มีครูอาจารย์เช่นหลวงพ่อจรัญท่าน ขออำนวยพร วัดบวรนิเวศวิหาร วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง